はい、えー、皆さんこんにちは。東京海上グループが TMLTH に対してさんじゅうさんおく billion の増資を決定いたしました。で、昨年のじゅうにがつにすでに実行済みです。今回の増資についてはみっつの大きな目的があります。ひとつめは、えー、はあの金利が低い環境の下においても財務的な健全性を保つということであります。ふたつめは、新しい商品やサービスを提供するにあたってバッファーを設けるということです。新しいサービスや商品を提供するにあたってはさまざまなチャレンジがあり、リスクがありますが、それを吸収するための大きな財務的な資本の厚みをつけたいというふうに考えています。みっつめは、東京海上グループがタイに対するコミットメントを明確に示すことです。東京海上グループにとってタイは非常に重要な戦略的マーケットであります。そこに対して我々は真剣にコミットしているということを示す意味でさんてんさん billion の増資を決定いたしました。今回の増資をもって TMLTH はさらに新しいステージに成長することができるようになります。引き続き TMLTH の成長をご覧ください。よろしくお願いします。
สวัสดีครับ ผมสมโภชเกียรติไกรวันนะครับโตเกียวมารีนประกันชีวิต วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่บริษัทได้มีการจัดงานแถลงข่าว ถึงผลประกอบการของบริษัท รวมทั้งการเพิ่มทุนเข้ามาเพื่อที่จะ support การขยายงานของโตเกียวมารีนในประเทศไทย เราได้รับความไว้วางใจจาก holding เพิ่มทุนเข้ามาอีกประมาณ สามพันสามร้อย ล้าน จากเดิมซึ่งเราเองนั้นจริงๆก็มีความแข็งแกร่งแม้กระทั่ง CAR ratio เราก็อยู่ที่ ห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์พอเพิ่มทุนเข้าไปนะ CAR ratio เราขึ้นเป็น เจ็ดร้อย เลย เพื่อ support การขายผลิตภัณฑ์หลายตัว ซึ่งผลิตภัณฑ์เช่น Unit Link หรือ ไอ แอล พี ของเรานั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัทจะต้อง subsidize ค่าใช้จ่ายต่างๆ เนื่องจากว่าเราไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า นั่นคือเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีการมา support เรื่องการเตรียมพร้อมในการขายผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเด็ก หรือเรื่องของ No Claim Bonus ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีความพร้อมที่จะรุกตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางบริษัทเองก็ประสบความสำเร็จในการขยายงานอย่างดียิ่งนะครับจนทำให้เบี้ยประกันรวมของเรามากกว่าหมื่นล้านไปแล้วนะครับ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าภายใต้ภาวะเศรษฐกิจในปี หกแปด ที่ก็ไม่ค่อยดี แต่เราก็ยังสามารถเติบโตได้ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทาง holding เองยังมีความเชื่อมั่นกับการเติบโตของโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทย และเป็นการเติบโตแบบออร์แกนิก มันเป็นการเติบโตที่ถูกต้อง ไม่ได้เป็นลักษณะของการขายผลิตภัณฑ์อะไรซึ่งทำให้เกิดผลกระทบกับบริษัทในระยะยาวและนั่นคือเหตุผลที่วันนี้เรามีจัดการแถลงข่าวเพื่อทำความเข้าใจกับเพื่อนสื่อมวลชน ว่าเราเพิ่มทุนเพื่ออะไรในการทำธุรกิจกับโตเกียวมารีนประกันชีวิตในประเทศไทยนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับฝ่ายขายของเรา เชื่อมั่นให้กับลูกค้าของเราว่าโตเกียวมารีนยังคงจะเป็นบริษัทที่เป็นผู้ให้บริการทางด้านการประกันชีวิตประกันสุขภาพ ประกันควบการลงทุนที่มั่นคงต่อไปในระยะยาวนะครับ ขอบคุณมากครับ